ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว biker นะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า All New Yamaha Aerox ปี 2021 อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาทดลองดูนะครับถึงความประหยัดนะครับของเจ้า All New Yamaha Aerox คันนี้ครับว่าน้ำมัน 1 ลิตรนะครับจะสามารถขี่ได้ไกลสูงสุดกี่กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ซึ่งyamaha นะครับที่ผมไปฟังเขาพูดมาเนี่ยเขาเคลมว่าเจ้า All New Yamaha Aerox คันนี้ครับจะมีอัตราความประหยัดอยู่ที่ 45 ถึง 50 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับ ผมจะมาเช็คดูว่าที่เขาพูดมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับจะใช้น้ำมัน 1 ลิตรเลยเนี่ยจะวิ่งให้ไกลที่สุดแหละว่ามันจะได้กี่กิโลนะครับซึ่งตอนนี้ครับรถของผมนะครับ มัน ไม่มีน้ำมันแล้วนะครับเห็นไหมครับ สตาร์ทได้ครับแต่ว่าพอปล่อยมือครับดับนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ดับนะครับเห็นไหมครับ มันไม่มีน้ำมันแล้วนะครับอันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันนะครับนี่ครับคือน้ำมันนะครับ1 ลิตรนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นขีดนะครับ1 ลิตรนะครับ1 ลิตรเป๊ะๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมลงไปในคันนี้ครับ รอบนี้ไม่มีพลาดแบบ Exciter นะครับเอากลวยมาด้วย โอเคครับตอนนี้น้ำมัน1 ลิตรก็อยู่ในรถผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาให้ทุกหยดเอาให้ทุกหยด โอเค ตอนขี่ Exciter นี่มันก็ไม่1 ลิตรมันก็ไม่1 ลิตรเต็มนะ โอเคนะครับ ในบอกก็มีแค่นี้แหละครับ นี่น้ำมัน1 ลิตรก็ขึ้นมาแค่1 ขีดนะครับ เดี๋ยว ลองขี่กันดูนะครับว่าจะได้ไกลสูงสุดกี่กิโลเมตรครับเดี๋ยวผมตั้งทริปไว้นะครับ หาทริปแป๊บนึงนี่ทริปหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ reset นะครับ โอเคครับ reset trip หนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า มันจะจบอยู่ที่กี่กิโลเมตรครับ นี่ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอสลับโหมดกล้องเป็น time warp แล้วกันนะครับขอปิดไว้แป๊บนึงนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ ว่ามันจะไปเท่าไหร่ผมเปิดไว้อย่างนี้แหละนะครับ เพื่อความบริสุทธิ์ใจเลยครับผมขี่ไปทางไหนขี่แค่ไหนนะครับจะได้เห็นกันเลยจ่าๆนะครับ ไม่ใช่บาง channel นะครับว่า น้ำมันหนึ่งถังขี่ได้กี่กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตัดภาพไปซะดื้อๆนะครับ <laughs> บอกเลย X RIDER ไม่ทำอย่างนั้นครับทำอะไรต้องให้ได้เห็นจริงครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมสลับ time warp ครับแล้วก็ขี่ไปเลยครับ ครับก็ตอนนี้นะครับรถของผมนะครับน้ำมันหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แหม่มาหมดตรงไหนไม่หมดครับมาหมดตรงปั๊มพอดีเลยนะครับ <laughs> ถือว่าโชคดีไปครับไม่ต้องเข็นรถไกลนะครับ ก็เดี๋ยวมาให้ดูกันครับว่าน้ำมันหมดของแท้นะครับ นี่ครับสตาร์ทได้ครับก็นี่ครับ ไม่ติดแล้วนะครับเห็นไหม นะครับ หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังกันนะครับว่า ผมเนี่ย ขี่ไปเป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้คือไมล์ทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่ผมใส่น้ำมันนะครับตั้งแต่ขี่มาเนี่ยนะครับผมทำระยะทางไปได้ถึง51กิโลเมตรนั่นเองนะครับ51กิโลเมตรต่อน้ำมัน1ลิตรนะครับ ถือว่าที่ yamaha เขาเคลมมาครับประมาณ 45-50 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยถือว่า ทำได้จริงนะครับทำได้จริงนะครับแต่ว่าวงเล็บตัวโตๆว่าขี่อยู่ที่ความเร็วประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งความเร็วประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเป็นความเร็วที่ให้ความประหยัดมากที่สุดในรถคันนี้แล้วนั่นเองครับความประหยัดนะครับที่ผมดูนะครับก็จะอยู่ประมาณ 45-60 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ว่าพอขี่รวมๆกันไปก็ได้ประมาณ50กิโลเมตรต่อลิตรครับก็ถือว่าตรงนะ ผมก็พยายามคุมไว้นะครับว่าให้มันอยู่ประมาณ50กิโลเมตรต่อลิตรนั่นแหละครับก็สรุปแล้วก็คือได้50กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าการวัด อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างตรงเลยครับสำหรับรถคันนี้นะครับนี่ครับครับแล้วก็ข้อสรุปอีกหนึ่งข้อครับที่ผมได้ก็คือน้ำมัน1ถังนะครับของเจ้า Aerox คันนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถขี่ได้ไกลสูงสุดถึง245 ถึง 300 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมัน1ถังนะครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับว่าน้ำมัน1ถังนะครับของเจ้า Aerox คันนี้ครับเพื่อนๆจะขี่ได้ประมาณ245 ถึง 300 กิโลเมตรนั่นเองนะครับต่อการเติมน้ำมัน1ถังนะครับ ถ้าอย่างเอา50เพื่อนๆลองคิดตามนะครับเอา50ตั้งนะครับแล้วก็คูณด้วย 5.5 ครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ275ครับแต่ว่าผมให้เผื่อไว้อีกประมาณ25กิโลครับเผื่อว่าใครจะขี่ได้ประหยัดกว่าผมนั่นเองนะครับ ก็ตัวเลขอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมคำนวณให้แล้วนะครับ ครับแล้วก็คำถามนะครับว่าไอ้ขีดแจ้งเตือนน้ำมันใกล้จะหมดเนี่ยครับมันจะกระพริบตอนไหนนะครับคำตอบก็คือ มันจะกระพริบก็ต่อเมื่อนะครับน้ำมันของเพื่อนๆเนี่ยที่อยู่ในถังเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณ1ลิตรนะครับขีดเนี่ยก็จะเริ่มกระพริบแจ้งเตือนครับอันนี้นะครับผมสังเกตดูแล้วครับก็คือตอนที่ผมเทน้ำมันลงไปเนี่ย1ลิตรนะครับพอขี่รถเนี่ยออกไปได้นิดนึงครับไม่พอ100 เมตรเนี่ยขีดน้ำมันกระพริบทันทีเลยครับ แล้วก็นะครับ หลังจากที่ขีดน้ำมันของเพื่อนๆเนี่ยกระพริบปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็จะขี่ได้ในระยะทางอีก50กิโลเมตรนะครับน้ำมันเนี่ยก็จะหมดครับแต่ย้ำนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องขี่แบบประหยัดประหยัดนะครับถึงจะขี่ได้ ระยะทาง50กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซัดเต็มเหนียวอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ถึง50กิโลเมตรนะครับอันนี้ย้ำนะครับว่าต้องขี่แบบประหยัดประหยัดนะครับครับก็เจ้า All New Yamaha Aerox คันนี้ครับก็ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าประหยัดมากคันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ประหยัดแล้วก็ขี่ได้ไกลขึ้นด้วยนะครับอันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับเป็นคนที่ ขี่รถนะครับอย่างเช่นขี่รถไปเรียนนะครับขี่รถไปทำงานขี่รถไปจ่ายตลาดขี่รถที่ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรพวกนี้ครับ ผมก็กล้าบอกได้เลยครับว่าเพื่อนๆเนี่ยเติมน้ำมันทีนึงเนี่ยก็เรียกได้ว่าลืมเลยก็ว่าได้นะครับกว่าน้ำมันเนี่ยมันจะหมดนะครับถ้าขี่แค่ว่าไปทำงานกลับบ้านไปเรียนกลับบ้านไปตลาดกลับบ้านนะครับผมรับรองเลยว่าเติมถังนึงนี่คือลืมเลยนะครับว่าเติมไปตอนไหนนะครับ แต่ถ้าอย่างเพื่อนๆออกทริปเที่ยวอะไรพวกนี้นะครับก็จะขี่ได้ค่อนข้างไกลแหละนะครับประมาณ100-200 โลนะครับก็ถือว่า ไม่ต้องมาแบบ เที่ยวจอดเติมเหมือนกับรุ่นเก่านะครับก็ถือว่าการที่เขา เพิ่มถังน้ำมันมาเนี่ยครับก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับขี่ได้ไกลขึ้นจริงๆนะครับอันนี้ครับก็คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับผมก็พิสูจน์ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าไอ้ที่ yamaha เขาเคลมมาครับว่า อัตราความประหยัดของเจ้านี้นะครับของ Aerox เนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ 45 ถึง 50 กิโลเมตรต่อลิตรครับมันทำได้จริงไหมสรุปก็คือทำได้จริงแบบเป๊ะๆด้วยนะครับ อัตราการประหยัดสูงสุดนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ครับที่ผมทำมาเนี่ยครับเอาเจ้า Aerox เนี่ยมา พิสูจน์แบบให้เห็นจนจะๆอย่างนี้เลยครับว่ามันทำได้จริงอย่างที่เขาคุยกันนะครับก็อย่าลืมครับถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับกดไลค์ให้กับผมแล้วก็เจ้า Aerox คันนี้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมีเพื่อนๆคนไหนที่กำลังดูเจ้า All New Yamaha Aerox คันนี้อยู่ครับก็อย่าลืมครับกดแชร์คลิปนี้ครับส่งไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆคนนั้นน่ะได้ดูกันนะครับเพื่อคลิปที่เพื่อนๆแชร์ไปเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจซื้อรถของเขานะครับก็อย่าลืมครับกดแชร์ส่งไปให้เขาดูนะครับแล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากจะติดตามเจ้า All New Yamaha Aerox คันนี้ครับดูซิว่าคลิปต่อไปนี่ครับผมจะเอาเจ้า Aerox คันนี้ครับมาทำอะไรครับจะมาทดสอบนะครับหรือว่าจะมารีวิวอะไรเกี่ยวเรื่องของ Aerox คันนี้ครับก็อย่าลืมครับกดปุ่มติดตามไว้นะครับหรือว่าปุ่ม Subscribe นั่นแหละครับแล้วก็อย่าลืมครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเข้าไว้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออย่าลืมครับเลือกหัวข้อแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนั่นเองนะครับเพราะเวลาผมอัพคลิปมาใหม่ๆนะครับมันจะไปแจ้งเตือนเพื่อนๆเนี่ยทันทีเลยนั่นเองครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังเจอกันใหม่นะครับกับผมนะครับ X RIDER คนเดิมครับแล้วก็เจ้า All New Yamaha Aerox ครับปี 2021 คันนี้ด้วยครับสำหรับในคลิปนี้ครับก็ขอบคุณมากนะครับ แม่ ไฟนี่อย่างสวยเลย <laughs> ก็ ต้อง <laughs> เข็นไปเติม <laughs> แม่ รอบนี้ดีหน่อยก็คือ ไม่เหมือน Exciter นี่โหอย่างไกลเลย <laughs> รอบนี้หมดตรงปั๊ม <laughs> พอดีพอดีเลยนะ โอเค 91 ดีเบนซินดี E20 ดี 95 ดีไม่เติมได้หมดเลย เอา 95 ดีกว่า 95 101 ครับ